วันนี้คอยดูกัน ทองแดงจะพาไปหาผักอะไรกันนะครับ ตามทองแดงไปเลย ไปกันเลยครับ
ทองแดงมาแวว วันนี้เพื่อนๆติดตามชมกันนะครับว่าทองแดงจะพาไปหาผักอะไร ผักปลอดสารพิษอะไรกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมทองแดงไปเรื่อยๆนะครับ ปิดท้ายด้วยมีกินให้ดูเหมือนเคย แล้วจะรู้ว่าผักปลอดสารพิษมันดีขนาดไหนพี่น้อง เรามาร่วมลุ้นกันนะครับว่าทองแดงวันนี้ทองแดงจะไปหาผักอะไร มาให้พี่น้องได้กินกัน ดูนะครับว่าบ้านทองแดงเรียกอย่างนี้ บ้านเพื่อนเรียกปลื้อ ฝากแลกันนะครับว่าบ้านเพื่อนๆน่ะจะเรียกยังไงกันนะครับ เชิญติดตามชมไปได้เลยกับทองแดงแหลงกลางไปเลยครับ ยาวๆไปเลย ทองแดงพาดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ
สิ่งที่เราตามหา ผักหนามนะครับ นี่อันนี้กินได้ เห็นไหมครับ นี่อันนี้ผักหนาม ว้าย อันนี้ผักปลอดสารพิษแน่นอน เฮ้ยอะไรวะ แกงส้มได้ แล้วก็เอาเข้าไปดองนะครับ เนี่ยเต็มเลยครับ เห็นไหม เนี่ย ผักน้ำมันอยู่ที่น้ำสะอาดนะครับ นี่ เดี๋ยวมากไม่หวงกันหรอกครับ อยู่ในสวนใคร เก็บได้ เอาไปกินไม่ได้ไปขาย เหมือนกับที่เราใครไปเอาสวนเราหมดแล้ว เราก็ไม่ได้ขาย ใครเอาใครมีกินก็ไปเอากัน ได้แล้วครับวัตถุดิบ นี่ก็เรียกผักน้ำนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน
ครับว่าทองแดงมาดูขนาดนี้ทำกับข้าวเองก็เป็นนะครับ ปกติเมียหนูทำแต่วันนี้ยายจะแสดงฝีมือเองก็ต้องจัดสิครับแกงส้มไปเลย แกงส้มผักหนาม กับปลาจิตรลดา ดูเดี๋ยวก็รู้นะครับว่า หน้าตาแกงส้มของทองแดงมันจะขนาดไหนพอกินได้ไหมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มากินข้าวกับลุงจงกันแล้ว ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทองแดงแหลงกลางมาแล้วครับไม่ใช่ลุงจงนะ วันนี้ทองแดงมีเมนู ที่เราปล้ำไปหากันเมื่อวานนะครับ คือ ผักน้ำนี่เลยครับผักน้ำของเราดูนะครับมองเห็นไหมครับ อันนี้คือวัตถุดิบอาหารปลอดสารพิษ ผักน้ำนะครับ สมัยก่อนเนี่ยพวกผักน้ำเอ้ยผักกูดเอ้ยผักยอดยอง อยู่ข้างคลอง ไม่มีใครว่าใครหรอกครับเพราะว่า ผักที่เขาไม่ค่อยนิยมกินกันเพราะไม่หวง แต่สมัยเนี้ยการเวลาผ่านไป 30-40 ปีขึ้นมาทุกอย่างมีค่าหมดนะครับ ต้องขอนะครับ ถึงจะเอามากินกันได้นะครับ ขอเจ้าของหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีเจ้าของแล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับนี่ก็ทองแดงก็ไปดูที่ธรรมชาตินั่นแหละครับ แล้วก็ ขอเข้ามาลองดูว่ากินมาลองทำให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะว่าอันเนี้ยกินได้ พร้อมกับ ผักมันเป็นผักปลอดสารพิษนะครับแต่ต้องดูด้วยถ้าเดี๋ยวนี้ผักปลอดสารพิษก็ ถ้าอยู่ใต้โคนเรียนก็ไม่ค่อยปลอดเท่าไหร่หรอกนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆว่า ผักน้ำที่ทองแดงว่าเป็นยังไงกันมั่งเอาลืมบอกไปอันนี้ นี่ก็ผักปลอดสารพิษแต่เดี๋ยวทองแดงพาไป หาว่าที่ตรงไหนมันมีกันมั่งอันนี้ผักกูด ผักกูดก็ปลอดสารพิษเหมือนกันแต่ต้องไปดูอย่าไปอยู่ใต้สวนเรียนเขา เมื่อไรที่ผักพวกนี้อยู่ตามใต้โคนเรียนนะเรียบร้อย ไม่ปลอดสารพิษแล้วครับมันจะมีสารพิษทันที โอเคเราไม่พูดมากยืดเยื้อ กินข้าวกับหลวงจงครับเอา ลืมไป กินข้าวกับทองแดงครับ